สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Phaptawan Channel อยู่กับแพรวเองค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแพรวก็จะมาพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายนะคะหนึ่งในวิดีโอที่เพื่อนๆ request กันมานานแล้วนะคะ แล้วแพรวก็ติดมานานมากนะคะแพรวตัดสินใจจะทำวิดีโอนี้เนี่ยหลังจากที่โพสต์รูปนี้นะคะในโซเชียลมีเดียแล้วมีคนเข้ามาชม ก้นเยอะมากนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าวิดีโอนี้เนี่ยแพรวจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการออกกำลังกายแล้วก็ความยากลำบาก ความเฟลอะไรต่างๆเนาะจะได้เป็นกำลังใจให้เพื่อนที่แบบเพิ่งเริ่มออกกำลังกายหรือว่าแบบหมดกำลังใจนะคะ แล้วก็จะสอนออกกำลังกายท่าที่แพรวชอบนะสำหรับก้นนะคะ ไว้ด้านท้าย เดี๋ยวใส่นาทีไว้ให้ตรงนี้นะคะ ตามไปดูออกกำลังกายได้เลย บอกก่อนว่าร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน พ่อแม่ให้มาไม่เหมือนกันคือยีนของแต่ละคนรูปทรงรูปร่าง ความหนาของเอว ความแน่นของก้น ความสั้นของขา ความยาวของช่วงคออะไรเงี้ยเราต้องทำใจยอมรับให้ได้ก่อนร่างกายเรามันเป็นแบบนี้แล้วก็รักมันเนาะอยู่กับมันแล้วก็อยากทำให้มันแบบดีขึ้นนะคะ พูดถึงตัวแพรวเองก่อนคือเป็นคนหุ่นนักกีฬา เป็นคนทรงแบบค่อนข้างตรงอะ่ะไม่มีเอวเว้าคอเล็กนาฬิกาทรายสะโพกก็ไม่ได้แบบผาย ไม่ได้มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อขึ้นยากพูดอย่างนี้แล้วกันจะบอกว่ากล้ามขึ้นง่าย ก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยการคุมอาหารการออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็เริ่มออกกำลังกายเป็นจริงเป็นจังเนี่ยมาตั้งแต่อายุประมาณ 13-14 ค่ะม.2 ม.3 อะไรเงี้ยมีเพื่อนชอบเอาชื่อคุณแอมมาชวนไปสมัครวิ่งนะคะ ก็เลยไปกับแอม ก็กลายเป็นว่าชอบออกกำลังกายมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยออกกำลังกายคือเราก็ไม่รู้เนาะมันก็ยังไม่ได้เป็นเทรนด์ว่าแบบสุขภาพดีมีข้อมูลให้แบบหาเยอะแยะแล้วก็ออกไปตามมีตามเกิดเข้ายิมวิ่งลู่วิ่ง elliptical อะไรเงี้ยไปเรื่อยนะคะ แล้วก็พยายามคุมอาหารตั้งแต่แบบม.ต้นเลยนะอยากสวย ก็แบบพยายามกินน้อยพยายามอะไรคือแบบลองผิดลองถูก ไม่กินข้าวอดข้าวจนทะเลาะกับแม่นะคะ มาถึงจุดนี้ได้มันก็มี struggle ค่อนข้างเยอะตอนอายุประมาณ 13-14 เนาะก็ไม่กินข้าวเลยเพื่อนๆคือกินข้าวแบบน้อยมากๆกินนมเยอะมากคือคิดว่าแบบเจ๊ต้องสูงเจ๊อยากเป็นนางแบบอะไรเงี้ยสุดท้ายมันไม่ได้นะคะ body มันมาคนละทรงนะคะมันก็ได้เท่านี้ตอนเด็กๆเรายังไม่รู้หรอกเราก็คิดว่าแบบอยากผอมพอโตขึ้นมามันไม่สูงอะแล้วหุ่นมันก็ไม่ได้นึกถึงนางแบบคือมันจะเป็นคนละทรงกับแพรวเลยคนที่เป็นนางแบบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยออกกำลังกายมันจะทำให้รูปทรงมันกระชับขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนแบบ genetic เปลี่ยนยีนของเราได้เพื่อนๆนึกออกไหมโดยส่วนตัวของแพรวนะแพรวย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยปี 2016 ปีนั้นเนี่ยบอกตัวเองเลยว่าออกกำลังกายเองมาแบบเป็นชาติแล้วว่ามันไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยอะหุ่นก็ไม่ได้ firm เลยอะจ้าง PT ดีกว่าพอกลับมาเมืองไทยก็เริ่มจ้าง PT ตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็ 4 ปีแล้วเป็นเงินเยอะมากนะคะแต่ว่า ผลลัพธ์มันได้จริงๆเพื่อนๆเวลาออกกำลังกายที่ยิมเนี่ย1 ชั่วโมงเราออกเองเนี่ยมันหล่อแหละแต่ว่าเวลาเราจ้างครูสอนออกกำลังกายอะเขาคิดโปรแกรมมาให้เราแล้วนะคะ อันนี้จริงๆก็แล้วแต่คนด้วยคือแพรได้ครูสอนออกกำลังกายดีทั้งที่ยิมที่อยุธยาแล้วก็ยิมที่กรุงเทพเลยนะคะก็ขอบคุณคุณครูทุกคนที่อดทน แล้วก็แบบพยายามสอนแพรมาเนาะก็ผลลัพธ์สัมฤทธิ์ผลนะคะ ก็หุ่นดีมีชื่นชมมีคนชอบนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องพูดว่าถ้าจะออกกำลังกายเนี่ยเราต้องมีใจมุ่งมั่น ไม่ใช่ออกไปแล้วก็หยุดคือออกออกหยุดหยุดหรือว่าออกแล้วเหนื่อยเราไม่ได้อะไรเงี้ยคือเราต้องรู้ตัวเราก่อนว่าเราอะฟิตแค่ไหน เราอย่าฝืนเดี๋ยวเราเป็นลมเป็นแล้งไป คือออกกำลังกายมันต้องเหนื่อยอยู่แล้ว มันต้องไม่สบายตัวอยู่แล้วนะคะ เราต้องบอกตัวเองว่าเออเนี่ยทำแล้วจากนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกดีนะ กล้ามเนื้อเราจะพัฒนานะ เราจะผอมลงนะ เป็น goal ไว้ว่าแบบสวยแล้วฉันจะใส่ชุดอะไรได้หรืออะไรต่างๆนะคะ ก็จุดมุ่งหมายเนี่ยสำคัญ ต้องพูดว่าอย่างแพลเองก็มีช่วงที่อ้วน แล้วก็ช่วงที่แบบผอมลงมา ช่วงที่อ้วนนี่ช่วงมปลายนะ ไป summer ประมาณ 3 อาทิตย์ที่อังกฤษนะคะ แล้วก็ตอนแบบอยู่เมืองไทยเลยกินน้อยมากพอไปอยู่นู่นรู้สึกแบบเฮ้ย3 อาทิตย์เองว่ะช็อกโกแลตก็อร่อยเว้ย soft serve ก็อร่อยแบบไอศครีมแบบ fish and chips อะไรเงี้ยลองกินให้หมดคือกินแล้ว portion มันใหญ่มาก แล้วมันกินแบบ กินเยอะมากอะคือน้ำหนักขึ้น 6 กิโลภายใน 3 สัปดาห์ ใส่กระโปรงติดไม่ได้หายใจไม่ออกอะตอนนั้นแบบมันหงุดหงิดมันโมโหไปหมดเลยอะก็ช่วงนั้นนะคืออ้วนที่สุดในชีวิตแล้วอะพอก็ลองมาหลายอย่างมาก กิน IF intermittent fasting นะคะ เราทดลองหลายอย่าง อย่างตัว IF เองเนี่ย คิดง่ายๆ กินเหมือนพระสงฆ์อะเพื่อนๆ ถ้าจะทำให้ดีเลยนะ ก็คือกำหนดเวลามาเลย เป็นช่วงเวลา เราก็หาเวลามาสักประมาณ 6 ชั่วโมงก็ได้ บางคนอาจจะ 8 ชั่วโมง แพลส่วนตัวเนี่ย 5 ชั่วโมงนะคะที่จะมีเวลากินหลังจากช่วงเวลาที่เรากินเนี้ย อย่างแพลจะเลือกประมาณ9โมงถึงบ่าย2ที่แพลจะมีเวลากินนะคะพอหลังบ่าย2แล้วแพลไม่กินละแล้วแพลไม่กินอะไรเลย คือทำมาเกือบเดือนได้แล้วเนี่ยเพิ่งมาหลุดประมาณ 2-3 วันเนี่ยเพราะว่าพอร่างกายมันจะเป็นเมนอ่ะมันมีความอยากกินมากเป็นพิเศษแพลก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็กินได้แหละอย่าไปฝืนอย่าไปกำหนดให้มันมากเลย ก็เลยกินมาสักประมาณ 2 วันแล้วกินข้าวเย็นนะคะ หลังช่วงที่ออกระยะเวลาที่เรากินเนี่ยคือเราจะดื่มกาแฟดำน้ำเปล่าอะไรที่มันไม่มีแคลอรี่นะคะว่าเราอยากให้ร่างกายเราไม่ต้องย่อยอะไรทั้งนั้นเลยทำใจให้เข้มแข็งเอา ถ้าสมมติอยากกินขึ้นมาก็หาลูกอม แล้วก็กินน้ำเปล่าตามก็ช่วยได้พอทำมาประมาณเดือนนึงแล้วก็รู้สึกว่าตัวเบาลงจริงๆ ดูรูปเลยว่าไขมันตรงช่วงท้องอะไรเงี้ยมันบางลงมากมันเห็นลายกล้ามเนื้อค่อนข้างชัดนะคะ ก็ happy happy มาก คิดว่าจะทำต่อไปเพราะว่าประหยัดเวลาไม่ต้องคิดหาอาหารด้วย แล้วก็ร่างกายมันเบาสบายดีด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะ่ะมันพูดยากเพราะว่าพอเราเข้าไปในโซเชียลมีเดียอะไรทุกคนแบบสวยหมด ทุกคนแบบหุ่นดีหมด ทุกคนชีวิตดีหมด ซึ่งมันก็จริง แต่ว่าจะบอกว่าอย่างแพลนะนี่พูดตรงๆ เวลาจะลงรูปอะไรเงี้ยมันต้องมีตุ้งกันบ้าง อย่างแพลจะตุ้งยืดขานิดนึงช่วงขา บางทีเรารู้สึกว่าขาเราสั้นจังอะไรเงี้ยมันไม่มีใคร perfect เพื่อนๆที่เราเห็นดารา นางแบบชื่อดังหรืออะไรอย่างเงี้ยรูปเขาก็ retouch ทั้งนั้นนะเรามีทักษะ retouch ได้เท่าเขาปะละแค่นี้ดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราออกกำลังกายเราทำที่เราสบายใจอะ่ะแล้วก็พูดถึงออกกำลังกายเนี่ยคือแพรไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการออกกำลังกายด้วย weight training เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็น จนกระทั่งมาจ้าง PT แล้วก็ออกกำลังกายที่ยิมนะคะ รู้เลยว่าร่างกายเปลี่ยนหุ่นเปลี่ยนได้เพราะ weight training คือเมื่อก่อนออกกำลังกายด้วยการวิ่งวิดพื้น sit up เล็กๆน้อยๆหุ่นไม่เปลี่ยนนะอาจจะแบบมีน้ำหนักลงเป็นขีดอะไรเงี้ยแต่ก็เท่านั้นจริงๆเพิ่งมารู้สึกว่ารูปร่างแบบดีโพสในสื่อโซเชียลได้เนี่ยเพราะว่ายกน้ำหนักพอเรายกน้ำหนักเนี่ยกล้ามเนื้อมันเหมือนมันโทนอ่ะเพื่อนๆมันได้รูปร่างแล้วพอควบคู่กับ cardio แล้วจะบอกว่าช่วงประมาณ 3 ปีแรกอะปี 2016 2017 2018 คือแพลวไม่เคยคิดจะ cardio เลย คือรู้สึกว่าแบบไปยิมชั่วโมงนึงโอ๊ยพอแล้วกลับบ้านดีกว่าเทรนเนอร์เนี่ยเขามักจะแนะนำให้ cardio หลัง weight training จนกระทั่งมาปีที่แล้วเนี่ยอย่างที่แพรรู้สึกว่าแบบพี่เทรนเนอร์เขาก็จะบอกว่าแบบเฮ้ย cardio ไหมแพรรู้สึกว่าเฮ้ยเอาวะรู้สึกว่าออกมา 3 ปีแล้วมันก็ยังไม่ผอมอะเพื่อนๆ ก็เลยรู้สึกว่าแบบลอง cardio ดูแล้วกัน แล้วแพรเป็นคนที่ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีเวลาไปยิมทุกวันนะคะ อย่างเก่งเนี่ย3วันต่อสัปดาห์ คือแพรก็เริ่มทดลองเหมือนแบบให้โอกาสการ cardio เพราะว่าอยากรู้ เพราะว่า weight มา 3 ปีเนี่ยคุมอาหารแล้วบางคนกินระวังอยู่แล้ว ไม่ได้กินแบบสเปะสปะ ไม่ได้กิน ไม่ใช่ได้ชอบกินของอ้วน พี่เทรนเนอร์เขาแนะนำให้ cardio แพรก็เลยรู้สึกว่าได้ออก weight เสร็จ cardio สักแบบ 40 นาทีทำมันทุกครั้งเลย น้ำหนักอาจจะไม่ลงนะคะ แต่ปริมาณไขมันอะลง แล้วหุ่นอะดีขึ้นหุ่นแบบ firm กระชับขึ้น คือปกติการ weight เนี่ยเป็นการสร้างกล้ามเนื้อใช่ปะ cardio มันเหมือนการเอาไขมันที่มันแบบปิดกล้ามเนื้อเราอะ burn ออกไป เฮ้ยมันแบบมันลงเลยอะมันเห็นความแตกต่างเลยนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งมาเริ่ม IF แบบจริงจัง รู้สึกว่ามันร่างกายก็เบาไปอีก แล้วก็ fat มันก็เหมือนแบบบางไปอีกนะคะ ซึ่ง happy มากๆ ถ้าเราอยากออกกำลังกายนะทำได้วันนี้เลย เพราะว่าคลิปเยอะมากไม่มีงบไม่เป็นไรบล็อกเกอร์สายออกกำลังกายอินฟลูเอนเซอร์สายออกกำลังกายเขามาสอนออกกำลังกายเยอะมาก แต่ที่เพื่อนๆต้องระวังอย่างหนึ่งเลยคือการบาดเจ็บแพลพูดได้เพราะว่าแพลจ้างเทรนเนอร์มาดูมาสอนออกกำลังกายมา save ให้ตลอดใช่ไหมถ้าเราออกกำลังกายที่บ้านเราจะไม่รู้เลยว่าท่านี้เราต้องโฟกัสตรงไหน เราต้องแบบเน้นตรงไหน เราต้องอะไรยังไง ถ้าเป็นคนที่มีงบนะ อยากเริ่มออกกำลังกายเองอะไรเงี้ยไปจ้าง PT สอนก่อนพอเราออกไปสักแบบระยะหนึ่งค่อนข้างครอบคลุมแล้วอะไรเงี้ยอยากประหยัดตังค์มาออกเองเปิดแอป หรือว่าเปิดวิดีโอดูอะดีกว่ามากๆเลยดีกว่าไปแบบไปเริ่มเอง คนที่ออกกำลังกายเองก็ต้องดูเอาท่าง่ายๆ แล้วก็ต้องไม่หักโหมเนาะสำคัญมากๆนะคะอ่ะพูดสิ่งที่อยากพูดไปหมดแล้วมาออกกำลังกายกันเลยวิดีโอนี้นะคะแพรจะสอนวิธีการออกกำลังกาย เป็นท่าที่แพรชอบสำหรับการออกก้นแล้วก็ขานะคะ บอกไว้ก่อนปั้นก้นเนี่ยมันสะสมนะ มันใช้เวลานานมันคือกล้ามเนื้อมันกว่ามันจะโตกว่ามันจะอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเครียดกับมันมากเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราไม่ต้องไปอยากเหมือนใครเราอยากเป็นตัวของตัวเองที่มันแบบสวยขึ้นหุ่นดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นน่ะสำคัญที่สุดเนาะว่าแล้วก็ไปออกกำลังกายกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะ warm up กันก่อนนะคะ จะเป็น warm up ง่ายๆ เริ่มจากการกระโดดตบ 3 นาที ลองดูนะ เหนื่อยนะ อ่ะ ค่ะ แพรว่ากระโดดตบค่อนข้างนานเพื่อที่จะให้อัตราการเต้นหัวใจมันขึ้นสูง ถ้าสมมติใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ อาจจะเริ่มจากกระโดดตบ 30 วินาที 1 นาที เอาที่ตัวเองไหวสำคัญที่สุดนะคะ Warm up ท่าต่อมาก็จะเป็นท่า Leg Swing นะคะ ก็แพรก็จะเริ่มจาก Leg Swing ด้านหน้า แล้วก็จะ Leg Swing ด้านข้างถัดไปนะคะ ด้านหน้าก็เริ่ม เอาเก้าอี้มาถือก็ได้ถ้าไม่ถนัดข้างละ 10 ทีนะคะ เริ่ม 1 2 จากนั้นเป็น Leg Swing ด้านข้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเริ่มทำใหม่ท่านี้จะยกไม่ค่อยขึ้น 10 ทีเหมือนกันค่ะ Warm up ท่าสุดท้ายนะคะ จะเป็นท่าที่ชื่อว่า Mountain Climber นะคะ สำหรับคนที่ทำไหวนะ ถ้าทำไม่ไหวเดี๋ยวเรามีท่าที่ง่ายขึ้นมาให้นะคะ เราลงไปคุกเข่ากับพื้นแบบนี้นะคะ เอามือกางไว้ขนาดประมาณหัวไหล่นะ แล้วก็ตั้งตัวขึ้นมา แบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นผู้เริ่มต้นกระโดดกระแทกอะไรเงี้ยไม่ไหวก็อาจจะเป็น ทำอย่างนี้ สลับขาเอา แต่ว่าถ้าคนที่ทำปกติก็จะเป็นสลับขา พยายามให้ตัว ไม่เขย่ามากนะคะ1 นาที ครบ1 นาที warm up เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาเริ่มออกกำลังกายกันเลยนะคะ แค่ warm up ก็เหงื่อแตกขนาดนี้แล้วนะคะ ก็พอจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะคะ เป็น 4 super set เซตหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ท่า เราจะทำสลับกันจนครบรอบทั้งหมด 3 เซตนะคะ แล้วก็พัก 1 นาที แล้วค่อยเปลี่ยนไปทำเซตใหม่ เซตแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากเบาๆก่อน squat ตัวเปล่านะคะ กางขากว้างประมาณช่วงหัวไหล่นะคะ หลังตรง ย่อลงไป พยายามให้หลังตรงแล้วก็ก้นเนี่ยยื่นไปข้างหลังนะคะ ขึ้นมา 20 ที เขม่าท้องนิดนึงก็ได้นะคะ หลังมันจะได้ตรงมันช่วยนิดนึง เวลาขึ้นลงไม่ต้องรีบนะคะ จากนั้นนะคะ เป็นท่า ลันช์ย่อตัวลงไปแล้วก็เตะเข่าขึ้นมา จะได้ทั้งขาก้นแล้วก็ท้อง ข้างละ 10 ทีนะคะ ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นมา 2 ก้าวขาไม่ต้องก้าวไปไกลมากเดี๋ยวล้ม เน้นย่อตัวลงไปตรงๆแบบนี้นะคะ ยกขึ้นมา เตะ ท้องได้ ขาด้วย เนี่ยตรงนี้จะรู้สึกว่าต้นขาทำงาน ทำซ้ำไป อีก 2 เซตเพื่อให้ครบ 3 เซต เซตต่อมาเนี่ยเราจะเพิ่มความยากของการ squat ด้วยการใส่ rubber band นะคะ อันนี้เป็นแบบฝืดสุด หายใจออกเวลาใช้แรงนะคะ พัก1 นาที จิบน้ำได้ ต่อมาเราก็จะมาทำเซตที่2นะเซตที่2ก็จะมี2ท่าเหมือนเดิมนะคะ ก็จะทำท่าละ 20 ครั้งต่อกันเลย 3 เซต เซตนี้เนี่ยจะมี Dumbbell Swing Goblet Squat นะคะ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับท่าเมื่อกี้ที่เราทำเนาะ เพราะวันนี้เราเล่นเน้นก้นกับขานะคะ ปกติเนี่ย Dumbbell Swing เนี่ยเราจะใช้ตัว Kettlebell นะคะ ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นลูกหนัก 8 กิโลนะคะ เป็นน้ำหนักที่กำลังดีมากสำหรับแพรวนะคะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ที่บ้านไม่ได้มี Kettlebell หรือว่ายกหนักไม่ไหว ก็อาจจะเป็นตัวนี้กระเป๋าเครื่องสำอางสวิงนะคะ 2 โลได้นะคะ ต้องระวังหูให้ดีว่าหูจะไม่ขาด ก็อีกอันนึงจะเป็น ผลิตภัณฑ์ซักผ้าล้างจานถูพื้นอะไรก็ได้อะเป็นแกลลอนแบบนี้ก็จะได้เป็นโลเหมือนกันนะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ก็จะใช้ได้สำหรับทั้งสองท่าที่เราจะทำเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น kettlebell swing นะคะ เราจะทำให้ดูทั้งสองแบบ เราจะทำ 20 ทีขาให้กว้างประมาณไหล่ปลายเข้าเปิดออกนิดนึงนะคะ มันจะได้ย่อลงได้ง่าย เราก็ย่อลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็แกว่งมันขึ้นมา ย่อลง ให้ตัว kettlebell เนี่ยอยู่ประมาณ หน้าเรา แล้วก็พยายามเคลื่อนไหวเป็น ข้อต่อเดียวคือตรงก้นนะคะ หายใจออกเวลาดัมเบลขึ้น ข้อต่อที่ใช้ก็คือตรงสะโพกแล้วก็ก้นนะคะ กระเป๋าเป้ก็ใช้ได้นะใส่หนังสือหนักๆอ่ะ จากนั้นก็จะเป็น goblet squat ก็คือ squat แบบถือน้ำหนักเหนื่อยและยากไปอีกถือน้ำหนักไว้แบบที่อกนะคะ ก้มตัวลงไป ขึ้นมา1 2พยายามหลังตรงเขม่าท้องมันจะช่วยได้ ยื่นก้นไปข้างหลังเยอะๆ เข่ามันจะได้ไม่เจ็บไม่เลยมาด้านหน้ามากนะคะ แบบเดียวกันเลย นี้ superset ที่ 3 นะคะ ก็จะมี 2 ท่าเหมือนเดิมทำ3เซตแล้วก็พัก 1 นาทีเปลี่ยนเป็นเซตที่ 4 นะคะ ก็จะมี alternating lunge นะคะ แล้วก็ sumo squat ไม่ยากแต่เหนื่อย เป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้าง intense ทุกท่านะคะเราชอบเหนื่อยๆจะออกทั้งทีก็ต้องเหนื่อยๆเนาะเราเริ่มจาก alternating lunge นะคะสองข้างนับเป็น1ครั้งทำให้ได้ 10 ครั้งนะคะก้าวไปข้างหน้านะคะอย่างนี้ ย่อ เด้งกลับมา ข้างหน้า ย่อ กลับมานะคะ ลงก็ลงตรงๆนะคะ ไม่ต้องก้าวไกลมาก จากนั้นก็จะเป็น sumo squat นะคะ ซึ่ง sumo squat เนี่ยก็จะทำเปล่าๆก็ได้เดี๋ยวพาทำเปล่าๆให้ดูก่อนแต่ว่าแพรชอบถือ weight นะคะ คือปกติ squat เนี่ยเราจะขับมาไหล่แล้วก็ไปเข้าไปออกเล็กน้อยนะคะ แต่ว่า sumo squat เนี่ยจะกว้างกว่าหลังแล้วเวลาลงตรงๆ แต่ว่าเข่าเนี่ยมันจะออกไปข้างๆทำให้ดูเลยดีกว่า นี่คือ1ที แขม่วท้องแล้วก็พยายามเก็บหลังให้ตรงนะคะ คือถ้ารู้สึกว่ามันแบบกว้างไปไม่ถนัดอะไรเงี้ยเพื่อนหามุมองศาให้มันแบบพอดีกับเรา เพราะว่าเราออกเองอะเราจะไม่มีใครดูให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันขัดไหม ถ้าขัดถ้าไม่ถนัดอาจจะบาดเจ็บได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คอยสังเกตท่าแล้วก็องศาตัวเองไว้ให้ดีเนาะเอาให้ที่มันแบบ ทำได้นะจ๊ะ 20 ทีนะคะ sumo squat ก้นแทงไปข้างหลัง ก็ลงไป หลังตรง ไหล่ไม่ห่อนะคะ ไหล่เปิด พยายามให้หลังตรง พัก1 นาที เซตสุดท้ายนะคะ superset ก็จะมี 2 ท่าเหมือนเดิม ท่าแรกเนี่ยจะเป็น Romanian Deadlift นะคะ แล้วก็ท่าที่ 2 จะเป็น พุ่งหลัง burpee นะคะ อันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องใช้น้ำหนักก็อาจจะเป็นแกลลอนนะคะ ท่านี้เนี่ยมันจะโฟกัสค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เคยทำเพื่อนๆบางคนอาจจะรู้จักท่า deadlift นะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ แบบนี้คือ deadlift อ่ะ มันก็จะใช้ quad คือต้นขาด้านหน้า แต่ว่า Romanian deadlift เนี่ยมันจะ ขาจะค่อนข้างตรง จะเน้น hamstring เป็นด้านหลังต้นขา แล้วก็ก้น เพราะฉะนั้นท่านี้พอถึงชอบมากนะคะ ก็วิธีการก็คือยืนประมาณไหล่นะคะ งอตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ยืดขา ขาเนี่ยพยายามให้ตึง ไม่งอแบบนี้ ถ้างอแบบนี้จะเป็น deadlift ธรรมดานะคะ ขาเนี่ย ตึงแบบนี้อ่ะแล้วก็ยกขึ้นมา เก็บก้นด้วยนะคะ นี้ 20 ทีนะคะ เวลาลงก็ค่อยๆลงแล้วก็โฟกัสเรารู้ว่าตรงนี้มันตึงมันได้ใช้นะคะ ก็ขึ้นมาหลังตรงนะ ลงไป หายใจออกตอนที่ใช้แรงนะคะ จากนั้นนะคะ burpee หรือว่าพุ่งหลังนะคะ ก็จะได้หัวใจเต้นหน่อยทำ10 ทีพอนะคะ วิธี burpee ก็อาจเป็นท่าเตรียมกระโดด burpee นะคะ แล้วก็ พุ่งไปข้างหลังแบบนี้ โดด ขึ้นมาหนึ่งครั้ง จะกระโดดขึ้นก็ได้ถ้ากลัวไม่เหนื่อยนะคะ อ่ะ10 ที ปฏิบัติ ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมายืดกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากที่เรียกอะไรแตะเท้านะคะ ยืด hamstring เนาะยืดขานะคะ ก็ยกมือขึ้นมา ก้มลงไป พยายาม relax หัวไหล่นะคะ ค้างไว้จนรู้สึกว่ามันแบบโอเคแล้วอะถ้ามันไม่ได้เนี่ยเทคนิคของเราคือพอขยับกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเนี่ยจนมันแบบมันได้นะคะ มันก็ช่วยเยอะอะลองดู จากนั้นนะคะ เราจะยืดน่องอีกทีหนึ่งอีกท่าหนึ่งนะคะพับขาเข้ามาข้างหนึ่งเนาะแล้วอีกข้างหนึ่งยื่นไปข้างหน้านะคะ จากนั้นเนี่ยยื่นมือขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็โน้มตัวลงไปแตะเท้า ก้มลงไป ทำเท่าที่ได้นะคะค้างไว้หน่อย ให้มันได้ยืดนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะจะยืดก้นนะคะ นอนเอนหลังลงไปนะคะ แบบนี้ จากนั้นเนี่ยพับขาขึ้นมาสองข้างใช่ไหม แล้วก็ยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งนะคะไขว้เหมือนนั่งไขว่ห้างแบบผู้ชายอะ่ะ เอามือนะคะสอดเข้ามาแบบนี้ กอดดึงเข้ามาลึกๆ มันจะ ยืดตรงช่วงก้นนะคะ เราก็ใช้ก้นเยอะนี่ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ อีกท่าหนึ่งนะคะก็คือแยกขาออกนะคะสองข้าง adductor อ่ะแยกออกแบบนี้เท่าที่มากสุดที่จะมากได้ เสร็จปุ๊บมือขึ้นก้มลงไปนะคะ ให้ไกลที่สุดที่เท่าที่ร่างกายเราจะสามารถนะคะ โอ้ ได้เท่านี้แหละจ้ะแม่ ต่อมาจะยืดคอร์นะคะ แล้วแต่คนถนัดนะ คือจะนั่งทับขาแบบนี้แล้วนอนลงไปเลยก็ได้ หรือว่าถ้าตัวแข็งมากไม่ค่อยได้ทำนะคะ ก็อาจจะทำทีละข้าง เช่น ยื่นขามาข้างหน้าข้างหนึ่งนะคะแบบนี้เนาะ ข้างหนึ่งพับมาข้างๆส่วนก็นอนลงไปเลยเขาก็จะเอาศอกวาง คือถ้าตัวแข็งมากเอาศอกวางอย่างเงี้ยมันก็จะยืดแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าสมมตินอนได้เรานอนได้อ่ะก็นอนทับไปเลย ข้างหนึ่งนะคะเปลี่ยน แถมก็คือปกติเราจะนั่งทับสองข้างเลย นี่แบบนี้ นี่ให้มันออกมาข้างๆนิดนึงนะคะ แล้วก็นอนหงายไปเลยยืดสองข้างเลย เฮ้ย ต่อไปยืด hip flexor นะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เราใช้เยอะนะวันนี้ท่าที่เราออกกำลังกายนะคะคุกเข่าแบบนี้นะคะ โน้มตัวข้างหน้าค่ะ ยื่นเท้านำไปเลยได้แบบนี้ เสร็จปุ๊บดันสะโพกนะคะ ไปด้านหน้า ตรง hip flexor นะคะ ก็จะยืดเนาะ หรือจะยืดมือเหมือนโยคะ ซึ่งก็ทำไม่ได้นะได้เท่านี้ ตึงอ่ะ เปลี่ยนท่า เนี่ยยืดตรงเนี้ย hip flexor เรียบร้อยแล้วค่ะ จากดูได้จากวิดีโอคือออกกำลังกายมันไม่ได้ง่าย มันก็ต้องมีหอบนะ แต่ว่าเชื่อเถอะคือเซตเนี้ยได้แบบเต็มๆแน่นอนนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็จะไปออกกำลังกายตามกันปั้นก้นกันได้แบบได้ประโยชน์เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจแพรวนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็เจอแพรวได้ตามโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ